สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ พี่น้อง ก็สรุปผลวันที่ 17 นะคะ พี่น้องจ๋า สรุปผลกันก่อนเนาะ สรุปผลของวันที่ 17 นะคะ พี่น้องสายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคอยู่นะคะ ออก 26 มานะคะ ลาวสตาร์นะคะ 26 เนาะ ส่วน 34 นะคะ เจาะกระโดด เจาะกระโดดนะคะ พี่น้องจ๋า 34 เนาะ ถ้าวิ่งรูดนี่จะโอเคอยู่นะคะ 47 ก็เจาะข้ามนะคะ เด่น 4 มานะคะ ถ้าวิ่งรูด 4 นี่โอเคเลยนะคะ พี่น้องจ๋า 89 มาตัววิ่งนะคะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ เด็กอายุ 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันที่ 18 นะคะ เดือน 4 ปี 64 นะคะ เมื่อวานวันที่ 17 นะคะ เพียรลงให้แค่สูตรเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ วันที่ 18 จะลงให้สองสูตรนะคะ แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานะคะ ว่าชอบสูตรไหนเนาะ แนวทาง เอา ในทางพี่น้อง แนวทาง ลาวสตาร์ บวกลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ สูตรนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สายรูดนะคะ เด่น เด่น 2 นะคะ วิ่ง 5 นะคะ เรามารูด 2 กันนะคะ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมา 100% นะคะ ชอบนะคะ ชอบ 20 23 25 26 มาแล้วมาอีกได้นะคะ แล้วก็ 28 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักวันที่ 18 เดือน 4 ปี 64 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ